สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้ แม่หมอยังไม่มีหัวข้อนะคะ ขอ ให้พลังงานของคุณเข้ามาในคลิปของแม่หมอแล้วกัน แล้วได้พูดคุยเรื่องราวกันนะคะ ว่าคุณมีเรื่องราวอะไรบ้างที่อยากจะพูดคุย อยากจะปรึกษา หรืออยากที่จะให้ไพ่ของแม่หมอแนะนำนะคะ ผ่าน อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ ก็ขอให้ท่านสื่อสาร ผ่านทางไพ่ของแม่หมอนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอเช็คพลังงานของพวกคุณก่อนว่าวันนี้พลังงานของใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ The Wheel of Fortune The High Priestess แม่หมอว่าพลังงานของคนที่ มีความพิเศษ มีเสน่ห์ มีความลึกลับเฉพาะตัว มี ความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงอ่ะ มีอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างกับคนอื่นเลยนะ มีความรู้ความสามารถ โชคชะตากำลังจะนำพา ตัวตนของคุณนะ ที่แม่หมอ รู้สึกได้นะ ตัวตนของคุณภายในที่คุณไม่เคยบอกกับคนอื่นมาก่อนน่ะ ในตอนนี้คุณกำลังที่จะ ประกาศตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะ คุณเป็นคนลักษณะนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันถึงช่วงเวลาแล้วนะคะ ความรู้ความสามารถอะไรก็เหมือนเข้ามาเยอะมากๆในช่วงนี้ และดูพลังงานของคุณเพิ่มเติมสัก3ใบนะคะ 3ถ้วยนะคะ ความสุข แล้วก็อัศวินถือดาบ แล้วก็1ไม้ อย่างที่บอกไปตอนนี้คุณมีกลุ่มเพื่อน คุณมีชุมชนของคุณที่เขามีความเห็นตรงกัน เขารับได้ แล้วก็ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิด ได้เสนอแนวคิดแนวทางอะไรต่างๆนานามากมายอ่ะ มันเหมือนคุณได้เจอเพื่อนใหม่ที่ทำให้ตัวเองได้ มีกำลังใจในการขับเคลื่อน ความคิดความสามารถศักยภาพของตัวเองอ่ะ เหมือนมั่นใจมากขึ้นที่จะเริ่มต้นเอาพรสวรรค์ของคุณน่ะนำมันออกมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดด้านใดนะ เหมือนคุณได้เจอกัลยาณมิตรกลุ่มหนึ่งที่เขาคอยกระตุ้นให้คุณเอาศักยภาพของตัวเองอ่ะ แสดงออกมาสู่สาธารณชน สื่อสารออกมา อะไรแบบนี้ทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น นี่คือพลังงานของคุณโดยรวมในวันนี้นะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงเราก็ไปฟังกันต่อว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างที่อยากที่จะบอก แม่บอกเขาอ่านพลังงาน อดีตปัจจุบันอนาคตเลยนะคะ Page of Swords Ten of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords 8 ดาบ Ten of Cups Page of Pentacles The Hermit Five of Wands Temperance The Hangman นะคะ The Hangman หรือ The Hangman สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ที่ผ่านมาคุณใต้สำรับก็ The Wheel of Fortune นะ เดี๋ยวแม่หมอขอหนึ่งใบ แม่หมอขอหนึ่งใบเป็นความท้าทายของคุณในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความท้าทายทีหลัง ว้าว ความท้าทายของคุณในตอนนี้เลยก็คือ Two of Wands ไว้ข้างบนก่อนละกันนะ ไว้ข้างบนก่อน อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างอะไรบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วย วันนี้พลังงานของคุณนะแม่หมอเห็นถึงการที่คุณได้เริ่มต้นที่จะคิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่ออนาคตของครอบครัวนะที่ผ่านมา คุณมีโปรเจกต์มีความคิดอะไรที่มันดูโอเคมากๆเลยอะแต่ยังไม่ได้ทำหาทางออกไม่ได้ ยังไม่กล้าที่จะแสดงออก ยังไม่กล้าที่จะทำกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นทุกอย่าง แต่โปรเจกต์ดีๆ หรือแผนการอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตของคุณอะสวยหรูในความคิดของคุณเพื่ออนาคตของครอบครัว เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเอง ทุกอย่างเลย มันคือความฝันของคุณเลยแหละว่าคุณอยากจะทำสิ่งนี้ มันน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้คุณก็ได้เริ่มลงมือทำแล้วที่พี่หมอเห็น คุณจะได้แสดงความรู้ คุณได้เปิดกว้างมากขึ้นกับความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย ให้ผู้คนต่างๆได้รับรู้ ตอนแรกคุณอาจจะไม่กล้าแสดงออกในผลงานของคุณ คุณอาจจะไม่กล้าแสดงออกในสิ่งที่คุณเฝ้าศึกษามาเนิ่นนาน ตรงนี้คุณมีความสุขแล้วคุณได้เจอครอบครัวใหม่ๆ การได้เจอครอบครัวใหม่ๆ ก็เหมือนการได้เจอกลุ่มกัลยาณมิตรใหม่ๆ คนที่คุณคิดว่าคนเขาคือครอบครัวคุณ เขาคือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มีส่วนร่วมในความฝัน มีส่วนร่วมในจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของคุณ ประมาณนั้นอาจจะไม่ใช่ครอบครัวโดยตรงก็ได้ หรือคุณบางคนอาจจะได้ครอบครัวที่เข้าอกเข้าใจตรงนี้ แล้วก็เป็นอะไรที่มีการวางแผนร่วมกัน ได้มองอนาคตร่วมกัน อนาคตของคุณแม่หมอมองว่าเป็นอนาคตของนักเรียนรู้ เป็นอนาคตของคนที่มีความรู้ความสามารถอ่ะ เพราะคุณมีการเรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆศาสตร์ คุณเหมือนคุณ เขาเรียกว่า ช้างเผือก ในป่าลึกอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่มีใครค่อยรู้หรอกว่าคุณมีความรู้ในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณไม่ได้แสดงออกให้เขาเห็นว่าคนนี้เก่งด้านนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเฝ้าศึกษามาตลอดโดยที่ไม่ได้ประกาศให้ใครรู้เลยว่าคุณทำนู่นทำนี่ จนที่แม่หมอเห็นในช่วงนี้คุณได้เริ่มที่จะแสดงตัวเองมากขึ้น คุณได้เริ่มที่จะแสดงตัวเองมากขึ้นนั่นแหละแต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าคุณอาจจะต้องเจอคนที่เห็นต่างบ้าง แน่นอนที่สุดมันจะต้องมีแน่นอนถ้าคุณประกาศตัวเองถ้าคุณบอกแนวคิดแนวทางของตัวคุณไปเนี่ย มันจะต้องมีคนที่เห็นต่าง เพราะโดยปกติของมนุษย์เราจะเป็นแบบนั้นพยายามที่จะ ต้านไม่ให้ตัวเองได้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเชื่อมาก่อน โดยปกตินะแล้วก็ถ้าเอาเป็นเราทุกคนนะเอาตัวเองอะถามตัวเราเองเนี่ย เราจะไม่ค่อยรับข้อมูลอะไรที่เราไม่เคยเชื่อมาก่อน ทีนี้อย่างพวกเราเนี่ยอย่างบางคนบางท่านเนี่ยไม่รับก็จริงก็คือเลื่อนผ่านก็คือหมดโอกาสที่จะรับข้อมูลถูกไหมแต่บางคนบางท่านไม่ใช่คุณจะเจอกับคนที่ไม่รับด้วยแล้วแถมมาก่อกวนด้วยไม่รับด้วยแล้วแถมมาแบบ เหมือนแสดงอากัปกิริยาแสดงอาการที่ต่อต้านเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่เขาคิดในใจนะเขาเอาออกมาทางคำพูดด้วยคุณจะเจอกลุ่มคนพวกนี้และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือคุณจะต้องอดทน คุณจะต้องอดทนรอคอยทุกอย่างนั่นแหละคุณจะต้องอดทนว่า คนเราไม่เหมือนกัน คนเราไม่เหมือนกันมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันมีความคิดที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณแสดงออกไปไม่ว่าจะเป็นผลงานในด้านใดคุณจะต้องเข้าใจว่ามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ดังนั้นถ้ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือคุณจะต้องทำเพื่อคนที่คุณชอบเท่านั้น คุณดูว่า100 คน100% 100% มีคนชอบสัก50อีก50ไม่ชอบเราก็ถือว่าครึ่งๆก็ยังหยวนๆนะก็ยังโอเคเรายังได้ครึ่งนึงต้องคิดอย่างนั้น แล้วก็ถ้า 30% ก็ยังดีนะแม่หมอว่า อย่างน้อยเราก็ยังมีชุมชนมี community ของการที่ว่ามีคนกลุ่มนี้นะมีคนที่เขาชอบแบบนี้นะเราก็ทำไปถ้ามันเกิดประโยชน์ ถ้ามันเกิดประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นคุณทำไปเลย คุณทำไป ในสิ่งที่แม่หมอจะบอกในทุกๆคลิปเกือบทุกคลิปที่มีการได้ลงมือทำอะไรถ้ามันไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยทำลงมือทำไปแต่ความคิดที่ มันถูกมองว่าต่างแตกต่างเนี่ยนะก็ขอให้คุณอดทน ปรับตัวเอง สร้างความเสถียรที่สุดในชีวิตจงเข้าใจบางทีเราจะรู้สึก ด้อยค่าตัวเองไปเลยนะเจอคนกลุ่มพวกนี้เราจะรู้สึกว่าไม่อยากทำเราจะรู้สึกไม่อยากแสดงออกดังนั้นจงมั่นใจแล้วก็จงศรัทธาต่อคนที่เขาเชื่อจงศรัทธาต่อคนที่เขาคิดว่าได้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็บ่งบอกว่าไพ่ท้าทายของคุณที่แม่หมอออกมาเนี่ย มันคือการมองอนาคต การวางแผนอนาคต ไกลๆ การมอง ในสิ่งที่มันจะต้องพัฒนาขึ้นทั้งตัวคุณเอง แล้วก็ผู้อื่น คุณน่าจะได้ต่อยอดอนาคต ไปได้ดี การได้พัฒนาตัวเอง ไปในวงกว้าง ธุรกิจหรือการทำงานของคุณหรือโปรเจกต์ของคุณเนี่ย อาจจะส่งไปถึง ต่างประเทศได้ ต่างชาติ ต่างแดน เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลค่อนข้างเนี่ย คุณเห็นไหม คุณเห็นผู้หญิงที่เขาถือเนี่ย มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะสงสัยว่าคนต่างประเทศจะมาดูคุณได้ไง จะมาซื้อของคุณได้ไง อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะสามารถทำได้กว้างมากขึ้น แม่หมอคิดว่าโลกโซเชียลสามารถทำให้คุณได้พัฒนาโปรเจกต์ของคุณงานของคุณ หรือสิ่งที่คุณทำไปในวงกว้างมากๆ แล้วก็สิ่งนี้เป็นการ ชี้ชัดถึงอนาคตที่ดีของคุณ มันเป็นความท้าทายมากๆเลยนะ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง ไปอยู่ในจุดที่คนอื่นไม่ค่อยได้ยืนอะ พับไพ่สองไม้เนี่ย คุณเห็นไหมคุณจะยืนอยู่คนเดียว และคุณจะมองเห็นในมุมที่สูงขึ้นกว่าคนอื่น ดังนั้นคุณจงมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอะ มันจะสร้าง ประโยชน์ ให้กับตัวคุณเองและผู้อื่นได้ ในวงกว้าง ในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแม่หมอขอเก็บไพ่ ชุดที่บ่งบอก ปัจจุบันอนาคตของคุณก่อน แล้วทีนี้มาดูกัน ให้ไพ่ช่วยขยาย ให้ไพ่ช่วยขยายความท้าทายของคุณในอนาคตในการที่คุณจะได้ขยายตัวเอง ขยายกิจการ ขยายขอบเขตความรู้ความสามารถของคุณออกไปสู่วงกว้างมากขึ้นเนี่ยไพ่อยากบอกอะไรคะ 7 ดาบ 7 ถ้วย เลข 7 เลข 7 The Chariot The Fool Seven of Pentacles 777 คุณหา Angel Number ได้เลยนะ เลข 7 มานะคะ Chariot ก็ 7 ด้วยนะคุณ 7 ทั้งหมด 4 ใบอะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณ ให้คุณลองไปค้นหา Angel Number นะคะ ลองไปค้นหา Angel Number แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Empress นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบ่งบอกถึงความท้าทายของคุณในช่วงนี้ในอนาคตข้างหน้าอันใกล้ของคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ แม่หมอเห็นว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ท้าทายมากๆสำหรับคุณ แล้วก็ คุณก็ยังต้องเก็บงำความรู้ความสามารถของคุณไว้ อยู่อ่ะ คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยสักเท่าไหร่นะ แต่ให้คุณคิดให้ดี ให้คุณคิดให้หลายๆมุมหลายๆทาง แม่หมออยากจะให้คุณไปหา Angel Number 777 แม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้จักรวาล หรือเทวดานางฟ้าหรือทูตสวรรค์ต่างๆเนี่ย ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษนอกเหนือจากคลิปนี้ สิ่งที่เห็นเลยคุณจะได้มุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ของคุณ ดุจขุนพล ดุจนักรบที่เป็นผู้นำและคุณจะมีอิสรภาพทางด้านความคิด โดยที่มันไม่เหมือนใครอ่ะ คุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองในความคิดของตัวเองในอนาคตข้างหน้า แต่ในตอนนี้คุณยังติดอยู่ นิดหน่อยนะ ที่แม่หมอเห็นนะก็ยังไม่กระจ่างแต่ในอนาคตข้างหน้าอันใกล้เนี่ย มันจะมีอะไรที่ได้ปลดล็อกความรู้สึกของคุณตรงนี้ที่แม่หมอเห็น7ดาบกับ7ถ้วยอ่ะแม่หมอว่าคุณกำลังยังกังวลใจเรื่องบางเรื่องอยู่ยังกังวลใจ ในสิ่งที่ ยังขาดความมั่นใจเนาะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้คุณจะต้องคิดหน้าคิดหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าที่จะบอกอะไรกับใครเขามากมายยังไม่กล้าที่จะประกาศแบบเต็มตัวมากๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดอะ ตัวตนของคุณคือ The Fool กับ The Chariot เนี่ยคุณเป็นคนเก่งแน่นอนคุณจะเป็นคนที่กล้าโดยที่ว่า คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยฉันกล้าขนาดนี้เหรอฉันพูดได้ขนาดนี้เหรอฉันทำได้ขนาดนี้เหรออะไรแบบเนี้ย ตัวตนของคุณคือแบบนั้นถ้าคุณเจอความกล้าหาญถ้าคุณเจอความท้าทายที่คุณไม่เกรงกลัวไม่เกรงกลัวในที่นี้ไม่ใช่ว่าคุณไปใหญ่กับใครอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะการไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคข้างหน้าการไม่เกรงกลัวว่า มันจะเป็นยังไงคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณได้ตั้งมั่นในสิ่งที่คุณต้องการแล้วลงมือทำมันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับคุณคุณจะคิดแบบนั้น แล้วคุณจะเห็นถึงประโยชน์ที่มัน feedback กลับมา คุณจะเห็นถึงสิ่งที่ เขาเรียกว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ จะจับวางมาให้คุณได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ สมเหตุสมผลmake sense ที่สุด บางทีการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณมีความพยายามมากๆแต่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณน่ะคุณก็ได้นะได้ในส่วนที่คุณมีความพยายามแต่มันได้ไม่สุดอะ มันยังได้ไม่สุดแต่ที่แม่หมอเห็นเนี่ยในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วก็มี passion มากๆใส่ใจแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดอะ การเป็นตัวเองที่สุดอะคุณจะได้แบบสมเหตุสมผลมากๆทั้งทางด้านการเงินการงานผู้คนต่างๆชื่อเสียงทุกอย่างมันจะมามันเหมือนพลังงานของคุณน่ะถูกเฉิดฉายเข้าไปแล้วสว่างมากๆแล้วก็จะดึงดูดเอาสิ่งที่คุณต้องการน่ะเข้ามาโดยปริยายเลยเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรมากมายก็บางทีเข้ามาจนคุณตกใจอ่ะแต่คุณจะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นตัวเองของตัวเองที่สุด คุณจะต้องฝ่าด่านของผู้คน ความคิดลบๆ ความคิดที่เห็นต่าง จนวันหนึ่งคุณได้ไปยืนหยัดโดยที่ไม่มีเศษเสี้ยว หรือจุดดำๆอะไรเลยที่มันมากั้นความสามารถหรือศักยภาพของคุณ แม่หมอนึกถึง คนที่เขาเป็นตัวเองอะ อาจารย์เฉลิมชัยได้นะ เขาไม่แคร์แต่เขามีความสุขกับการได้ใช้ชีวิต แล้วเขาได้สร้างประโยชน์มากๆ โดยการที่ส่งศักยภาพของตัวเองอะใครอยากว่าเขาเขาก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ทำผลงานของเขาได้ยอดเยี่ยม นี่คือตัวอย่างที่แม่หมอนึกได้ในตอนนี้นะ แต่ก็จะมีอีกหลายคนมากๆแหละที่เป็นตัวของตัวเองแล้วประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะเป็นหนึ่งในนั้น ในสิ่งที่ไพ่บอก คุณกำลังจะเป็นหนึ่งในนั้น The Empress คือบารมี The Empress คือคนที่มีบุญบารมี คนที่มีของดีติดตัว คนที่อนาคตข้างหน้าไม่เดือดร้อน คนที่อนาคตข้างหน้าเนี่ย คุณไม่มีวันตกอับอะ ขอเพียงแค่คุณค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ หลุดจากความเสียใจ จากความรู้สึก คุณต้องมั่นคง คุณน่าจะยังติดอยู่กับ ความรู้สึกบางอย่างกับผู้คนหลายๆอย่างหรืออะไรตรงนี้ก็เข้าใจแม่หมอก็เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติที่กว่าเราจะได้ประกาศตัวเองอ่ะมันจะต้องแบบ มันยิ่งใหญ่พอสมควรนะสำหรับคุณน่ะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะคิดแบบนั้นแต่พอวันนึงคุณได้ก้าวเข้าไปแล้วอ่ะทำมันบ่อยๆมั่นใจบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วคุณจะชินกับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณจะคิดว่าสิ่งที่ เมื่ออดีตที่ผ่านมาคุณคิดว่ามันสำคัญมากมันยิ่งใหญ่มากมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆสำหรับคุณนะคะ แล้วก็แม่หมอจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอ่ะบอกชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะเป็น guideline Nine of Swords Nine of Swords ไม่ใช่ Nine The Empress ก็ออกมาอีกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอยากจะบอกว่ายึด The Empress ด้วยเลยคือคนที่พรั่งพร้อมคนที่มีของดีติดตัวบุญบารมี Five of Cups Ace of Cups Strength สิ่งที่ท่าน อยากจะบอกกับคุณแนะนำกับคุณน่ะก็คือการที่จงมั่นใจในตัวเองเนี่ยใต้สำรับก็เป็นสามดาบอีกไม่ต้อง ไปสนใจ นี่ขนาด ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคุณไม่ต้องไปสนใจกับสิ่งรอบข้างหรือใครก็ได้ที่เขาทำให้คุณแบบเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าไม่ให้กำลังใจอะไรเลยเนี่ยจงมั่นใจ จงมั่นใจตัวเองแล้วก็ แผ่บารมีของตัวเองอ่ะคุณรู้อยู่แก่ใจคุณรู้อยู่คนเดียวคนอื่นไม่สามารถที่จะรู้ว่าคุณมีดีอะไรได้มากแค่ไหนคุณรู้ได้เลยว่าความสามารถของคุณมันมากมายจริงๆ คุณเท่านั้นมีหนึ่งเดียวในโลกใบนี้แม่หมอก็กล้าการันตีเพราะแม่หมอก็มีหนึ่งเดียวเหมือนกันทุกคนมีหนึ่งเดียวเราสามารถทำชีวิตหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ให้มันทรงคุณค่าที่สุดได้อย่างไรคุณรู้คุณเป็น The Empress คุณเป็น Strength ตัวตนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอกก็คือ The Empress กับ Strength คือคนที่มีบารมีคนที่มีความเมตตาคนที่มีความรักแบบไร้เงื่อนไขเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใครแต่เป็นคนที่จะต้องผ่านด่านความรู้สึกจนไปเป็น The Empress เนี่ยจนไปเป็น Strength เนี่ยคุณจะต้องผ่านด่าน ทุกอย่างถึงแม้บางคนจะบอกว่าโอ๊ยไม่อยากผ่านแล้วแม่หมอไม่อยากเจอบททดสอบอะไรแล้วอ่ะถึงคุณจะบ่นแต่คุณก็ต้องเจอแล้วคุณก็ต้องผ่าน คุณสังเกตให้คุณบ่นขนาดไหนคุณก็สู้อยู่ตลอดเวลา นั่นคืออาการของอารมณ์เฉยๆอาการของความท้อแท้เฉยๆแต่จงอย่าบ่นบ่อยๆเพราะการบ่นบ่อยๆมันเท่ากับการเป็นการตอกตะปู กดความสามารถไปหลายตัวหลายตัวมากๆจนศักยภาพของคุณมันถูกดองไว้เนิ่นนานจนภพชาตินี้อาจจะไม่ได้ออกมาใช้เลยก็ได้เพราะคำพูดเพราะความคิดที่คุณว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ผ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจงมีความมั่นใจว่าคุณเป็นดุจ จักรพรรดินีเป็นดุจสเตนคนที่ โค่นสิงโตโค่นราชาแห่งป่าได้อะ และการโค่นของคุณไม่ใช่การหักไม่ใช่การฆ่า คุณเป็นคนที่รู้จัก อ่อนรู้จักแข็งรู้จักสถานการณ์ในที่แม่หมอเห็นคุณเป็นคนที่คุมสถานการณ์ได้ ภายนอกของคุณน่ะคนอื่นเขาอาจจะมองว่า คุณไม่โกรธไม่เครียดหรือคุณอาจจะเป็น เด็กๆไก่อ่อนหรืออะไรก็ได้ที่เขามองคุณน่ะก็ให้เขามองไป ตรงนั้นเราไม่ได้มาทำให้คนอื่นเขามองเราเป็นแบบไหนสิ่งสำคัญที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่าคุณต้องมองตัวเองเป็นแบบไหน สิ่งสำคัญที่สุดคุณรู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้ คุณเป็นแบบนี้ คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่สู้ได้ทุกอย่าง เอาชนะต่ออุปสรรคได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกหรอก คนที่เป็น The Empress คนที่เป็น Strength เนี่ยแม่หมอว่าไม่ค่อยมีคนมาบอกคุณหรอกว่าคุณเก่งอ่ะ เขารู้อยู่แก่ใจเขามองคุณ แล้วเขาก็จะไม่บอกหรอกว่าเฮ้ยเก่งจังอะไรจังอย่างเงี้ยคนที่เก่งจริงอ่ะจะไม่ค่อยมีใครมาบอกว่าเฮ้ยคุณเก่งนอกจากคนที่เขาไม่เคยเห็นหน้าคุณแล้วเขาได้เห็นถึงศักยภาพของคุณหรือคนที่เขาไม่เคยคุกคีกับคุณใกล้ชิดแต่เขาได้เห็นศักยภาพของคุณเขาจะเอ่ย เขาจะเป็นคนเอ่ยชมคุณ แต่คนรอบข้างสังคมของคุณแม่หมอเชื่อได้เลยว่าคนที่เป็น The Empress กับ Strength เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเยินยอ เพราะเขาจะเห็นถึงความเก่งมันที่เก่งมากๆอ่ะ เก่งมากๆจนเขาไม่สามารถที่จะยอมรับได้ ทีนี้เขาก็พยายามที่จะส่งความเครียดมาให้กับคุณ พยายามที่จะส่งความรู้สึกแย่ๆมาให้กับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้คุณเดินออกจากความรู้สึกที่มันไม่ตอบโจทย์เลย ตรงนี้ไม่จำเป็นเลย ไม่มีสาระเลย ตรงนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์เลย เธอไม่อยากได้รับสาระจากฉัน ฉันก็ไปให้สาระกับคนอื่นก็ได้ ฉันไปให้ประโยชน์กับคนอื่นก็ได้อะไรแบบนี้ ในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ แล้วก็แม่หมอจะให้ไพ่ Oracle นะคะ แนะนำเพิ่มเติม สัก3ใบนะคะ พลังงานช่วงนี้นะ ในช่องแม่หมอว่า พวกคุณกำลังจะได้เจอความ พิเศษความยิ่งใหญ่ในตัวเอง ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่า คุณกำลังจะได้ไปเจอเส้นทางความพิเศษ ความแปลกใหม่ มันเป็นอะไรที่คุณยังไม่เคยเดิน ยังไม่เคยเจอเลยในชีวิตนี้ แต่คุณต้องการมัน ไพ่อยากจะบอกแบบนั้น มันแปลกใหม่ก็จริงนะ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการที่จะมี คุณต้องการที่จะเป็นสิ่งนี้ มันเนิ่นนานแล้วแต่ไม่เคยได้สัมผัสเลย คุณไปเจอแล้ว คุณเจอเส้นทางนี้แล้วก็จงมั่นใจ จงมั่นใจต่อเส้นทางนี้ว่าเส้นทางนี้จะทำให้คุณได้อิ่มเอมใจ ที่จะทำให้คุณได้มีความสุข แล้วก็จงล้างพลังงานลบต่างๆ หันกลับมาอยู่กับตัวเอง หันมาอยู่กับความสามารถและจงภูมิใจในความสามารถของตัวเอง คำพูดใดๆที่มันด้อยค่าคุณ คำพูดใดๆต่างๆนานา คนรอบข้างหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาไม่ได้เห็นด้วย หรือที่เขา ไม่ได้ที่จะส่งเสริมอะไรคุณเนี่ย ตรงนั้นนะอย่าไปเอา มาเคลือบ ตัวคุณไว้ ล้างออกให้หมด เพราะว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย มันเพียงแค่กับดักเท่านั้นเอง ดังนั้นล้างตัวเองให้สะอาด นั่งสมาธิ ล้างพลังงานลบ นั่งสมาธิก็ มีคนถามแม่หมอว่านั่งสมาธิแบบไหน แม่หมอคิดว่าถ้าคนยังไม่เคยนั่งสมาธิอะไรมากมาย เพราะแม่หมอก็ไม่ได้เก่งอะไรเรื่องสมาธิอะไรเลย แต่จุดสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่สมาธิที่แข็งกล้าได้เนี่ย ก็คือการที่คุณต้องมีใจที่บริสุทธิ์ก่อน ดังนั้นอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องล้างใจให้บริสุทธิ์ก่อน อยู่ในความไม่เดือดร้อนในใจ ก็คือพลังงานลบความอิจฉาริษยา ความอะไรที่มันเป็นพลังงานลบทั้งหลายแหละ ความเศร้า ความโศก ความเสียใจ การคิดมีเงื่อนไขต่อชีวิตพวกนี้เราต้องล้างก่อน สมาธิถึงจะมา แม้กระทั่งถ้าเราไม่ล้างของพวกนี้นะ การไปนั่งสมาธิคุณจะติดกับสมาธิ ติดกับนิมิตบางอย่างได้ เพราะว่ามันเป็นนิมิตทางสภาวะความคิดและอารมณ์ ที่สร้างมา ดังนั้น ในสายของแม่หมอว่าคุณจะต้องเคลียร์ทัศนคติและความคิดของเราให้เป็นความถี่ที่สูงก่อน แล้วเวลาเรานั่งสมาธิเราจะเจออะไรที่มันเป็นของจริง มันเป็นแก่นแท้ของตัวเองจริงๆอ่ะ ตรงนี้นะคะ ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แล้วก็เทวดา เทวดาอยู่ที่นี่ เทวดาอยู่ในคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในคลิปนี้สำหรับคุณ เทวดานางฟ้า ทูตสวรรค์ หรือเทวดาประจำตัวของคุณหรือจักรวาล ท่านอยู่ในคลิปนี้ ท่าน ถ้าไพ่ใบนี้บ่งบอกหมายถึงการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับคุณผ่านทางข้อความนี้ แล้วท่านก็คอยดูแลคอยปกป้องคุณอยู่เสมอ อย่าลืม 777 แม่หมออยากรู้ความหมายเหมือนกันแหละสำหรับคุณพลังงานของคุณนะในวันนี้ก็ไปลองไปหาดูนะคะ ลองไปหาดู แล้วก็คุณไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ถ้าคุณเดินบนเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พลังงานดีๆ พลังงานที่เขามีความถี่สูงๆมากๆอ่ะเขาคอย support คุณอยู่ เขาคอยดูแลคุณอยู่ คุณเปรียบดังคนที่เขาจะต้องทนุถนอม กล่อมเกลี้ยงเพื่อให้ตัวตนของคุณภายในให้คือผุดขึ้นมาแม่หมอว่าคุณน่าจะได้สร้างประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าได้ดีมากๆเลย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคอยดูแลคอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ยังไงก็หาแก่นของตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็วันหนึ่งคุณจะมีความสุขกับการอยู่บนโลกใบนี้ คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้น แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ